สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรีวิวนะครับกล่องคันเร่งไฟฟ้า D1 SPEC GT-R นะครับวันนี้เราจะมารีวิวใน Ford Focus นะครับปีโฉมปี 2012 นะครับผม ก็ตอนนี้ติดตั้งเสร็จแล้วแต่มาลองดูโหมด Standard นะครับโหมด Normal ของรถก่อนนะครับเช่นเคยกับการทดสอบนะครับ เราจะเหยียบคันเร่งนะครับประมาณ 50% นะครับนี่คือการตอบสนองของคันเร่งเดิม นะครับนี่คือ 50% ของคันเร่งเดิมคันเร่งค่อนข้างหน่วง นะครับ เติมอีก นะครับ นี้หมดคันเร่งเลย ยังไม่ถึง 2,000 รอบนะครับนี่คือคันเร่งเดิม นะครับที่กล่องเนี่ยมันจะมีปุ่มโหมดนะครับสำหรับปรับโหมดนะครับอันนี้คือโหมดปกติ นี่คือโหมด Eco ประหยัดแล้วก็นี่คือ รูปเทอร์โบคือโหมดสปอร์ตนะครับตอนนี้เราปรับที่ระดับ 9 นะครับเราปรับระดับ 9 แล้วเช่นเคยกับการเหยียบนะครับ 50% เนี่ยแค่ 50% นะครับก็ได้มากกว่าเหยียบคันเร่ง 100% ของตอนโหมด normal แล้วนะครับ เนี่ยคันเร่งค่อนข้างไวนะครับเนี่ยเหยียบนิดเดียว รอบขึ้นเลย เหยียบนิดเดียวรอบขึ้นเลย ลองเหยียบคันเร่งเต็มเลยครับ ขึ้น 4,000 รอบสบายๆเลยเร็วมาก ก็การใช้งานจริงนะครับก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ถึงระดับ 9 นะครับก็อาจจะลดลงมาสักประมาณเหลือ 5 นะครับซึ่งเป็นระดับกลางๆนะครับ ก็ ไม่พุ่งมากจนเกินไปนะครับพอดีพอดีนะครับเกียร์เปลี่ยน smooth นะครับ ไหลลื่น คันเร่งใช้นิดเดียวนะครับไม่ต้องใช้เยอะ กำลังดี ลองเริ่มจากรอบเดินเบา กำลังสวยเลย นะครับก็ส่วนอีกโหมดนะครับก็เป็นโหมด Eco ถ้าจะเป็นรูปใบไม้นะครับแล้วก็ปรับเพิ่มได้ถึง 7 ระดับนะครับยิ่งมากก็คือคันเร่งก็จะยิ่งหน่วงนะครับเน้นการประหยัดนะครับ คันเร่งมันจะค่อนข้างหน่วงนะครับเหมาะกับการขับแบบรถติดในเมือง นะครับคันเร่งมันจะไหลไปเรื่อยๆนะครับ เน้นความ smooth มากที่สุด ก็ใช้งานจริงก็แนะนำประมาณสัก 2 สัก 3 ก็พอนะครับ ขับรถติดๆโอเคอยู่นะครับก็แต่สำหรับสายซิ่งอาจจะอืดนิดนึง เรามาปรับที่โหมดสปอร์ตอีกทีหนึ่ง เนี่ยคันเร่งค่อนข้างตามเท้านะครับ นะครับก็ใครสนใจนะครับมาติดตั้งกับรถรุ่นนี้นะครับ Ford Focus นะครับโฉมปี 2012 เป็นต้นไปนะครับก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับ